กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะฮะผมรีบไปหน่อย นะ ไม่มีอะไรหรอกครับ มา FC Mobile อีก part ที่สามกันนะครับ โอ้ยรถแรงว่ะ แรงดีไหมเนี่ย ตาม เศร้าไหม เออ บ้องบ้อง ฉันไม่สบาย ลิเวอร์พูลปะทะ เรอัลมาดริด ใครอยากดูผม เอสซี เออ ไม่ได้มองอ่ะเมื่อกี้ผมอะ ตัวหนึ่งสวยๆถามว่าบางคนอาจจะถามว่าทำไมถึงไม่มีเสียงพากย์ผมเล่นตัวต่อตัวมันเขาเขาไม่ได้เอามาพากย์ฮะ เขามีตั้งแต่โหมดผู้จัดการจนถึงตัวต่อตัว คิดหรอกว่าจะยิงอ่ะ คิดเลย เย้ กดลืมกดส่ง แรงขนาดนั้นเลยเหรอ เสียบอลเยอะจัง เข้าเยอะ เข้าสักแล้ว ฮะ อีกสักยกไป อีกสักยกไป อีกสักยกหนึ่ง ขออีกสักยกหนึ่งนะครับ มาสั้นเกิน ไป อ่ะ ฮะ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ ผมไม่เอาตัวต่อตัวเพราะผมรำคาญเสียงพากย์นะฮะ ถ้าอยากได้ฟังก็ไปเล่นเอาเอง สร้างอัตโนมัติ ร้อยเก้า เคกะ เฮ้ย โอ วี อาร์ ร้อยสิบแล้วดี ดีใจ แบบนี้ดวลต่อตัวเหมือนเดิม ตัว ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เออ ได้ไก่งวงว่ะ เดี๋ยวผมจะเอาหัวไปจิกหัวมันเอง มากัด ร้อย
Crazy. Some call it.
ไม่ได้ โอเค โอ้โหนึกว่าเดวิดเดชา เย้ เฮ้ยเสียง เสียงโทรโขก โทรโขก ครับ อ๋อ กูไม่เหลือสิบห้า ตัวแมนยูยิงเข้า ส่งให้ใครไม่ได้ นก เราจะ สูเล่นเลย แปดศูนย์ ชนะอะฮะ ก็ ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะเรียบร้อยบ๊ายบายครับ